ไปรู้จักวิธีการย้ายระบบและเพิ่มประสิทธิภาพให้ระบบกันค่ะ เขามีโซลูชันในการย้ายระบบการทำงานของเราไปไว้บน Google Cloud หลากหลายวิธีตามความต้องการเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เบื้องหลังการทำงานของระบบใหญ่ ๆ ระดับโลก เขาใช้เทคโนโลยีกันแบบนี้แหละ ไปลุยกันเลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Cloud the Series กันอีกแล้วนะคะ ในทุกๆวันจันทร์เลยค่ะ และวันนี้ต้องจะพาทุกคนไปรู้จักวิธีการย้ายระบบและเพิ่มประสิทธิภาพให้ระบบกันค่ะ ที่เรียกว่า Google Move and Improve ค่ะ พร้อมแล้วไปลุยกันเลย แต่ก่อนอื่นจะบอกก่อนเลยนะคะว่า Google เนี่ยเขามีโซลูชันในการย้ายระบบการทำงานของเราไปไว้บน Google Cloud หลากหลายวิธีตามความต้องการเลยค่ะ และก็ตาม System Environment ด้วยนะคะ หรือว่าแพลตฟอร์มของลูกค้าเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Lift and Shift Lift and Optimize Move and Improve และ Refactor ค่ะ และใน อี พี นี้นะคะ เดี๋ยวต้อมจะพาทุกคนไปรู้จักวิธีการโยกย้ายระบบแบบ Move and Improve กันค่ะ Move and Improve นะคะ เป็นวิธีการ Migration ระบบไปทำงานบน Google ค่ะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนแปลงระบบให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เช่น ย้าย วี เอ็ม จาก On-Prem ไปไว้บน Google Cloud แล้วเปลี่ยน วี เอ็ม เป็น Container ที่ช่วยในการเปลี่ยนแปลงระบบ หรือเพื่อให้ง่ายต่อการโยกย้าย และง่ายต่อการนำไป deploy ค่ะ และ Google นะคะ เขาจะมีเครื่องมือที่เรียกว่า Migrate to Container เอ็ม ทู ซี ไว้สำหรับให้ลูกค้าย้ายงานที่ Data Center On-Prem ประเภท วี เอ็ม ไปไว้บน Google ค่ะ พร้อมกับเปลี่ยนแพลตฟอร์มไปเป็น Container และใช้บนบริการ Google ที่ชื่อว่า Google Kubernetes Engine หรือ จี เค อี ที่เป็นบริการแบบ Managed Service ค่ะ นั่นคือ Google เขาจะเป็นคนดูแลระบบให้เราทั้งหมดเลยล่ะค่ะ เราจะโฟกัสเพียงแค่แอปพลิเคชันของตนเองเท่านั้น ซึ่ง Google Kubernetes Engine นะคะ เป็นบริการที่มีประสิทธิภาพและความต่อเนื่องค่อนข้างสูง พร้อมทั้งสามารถขยายระบบได้แบบอัตโนมัติด้วยล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ เบื้องหลังการทำงานของระบบใหญ่ๆระดับโลก เขาใช้เทคโนโลยีกันแบบนี้แหละ ซึ่งประโยชน์ของการโยกย้ายงานในลักษณะนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถดูแลระบบที่มีประสิทธิภาพสูงได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายเลยล่ะค่ะ รวมถึงสามารถลดและขยายระบบได้แบบอัตโนมัติอีกด้วยค่ะ และสามารถเอาแอปพลิเคชันเนี่ยไปทำงานได้ทุกที่ที่มีคอนเทนเนอร์ค่ะ โดยไม่ยึดติดกับระบบปฏิบัติการใดๆค่ะ ถือว่ามีความยืดหยุ่นสูงมากๆเลยค่ะ และการทำในลักษณะนี้นะคะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นสู่ Cloud Native App ทั้งยังสามารถนำระบบอัตโนมัติอย่าง ซี ไอ ซี ดี มาประยุกต์ใช้ในการทำงานได้ในทันทีเลยค่ะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คงคอนเซปต์เดิมของ Google เลย ใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะว่าการทำ Workload Migration to Google Cloud Platform ไม่ใช่เรื่องยากแถมยังสะดวกสบายอีกด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปดูเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ และถ้าสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างใต้คลิปได้เลย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเทรนด์ดีๆสามารถติดตามพวกเราได้ที่ช่อง Tangerine และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Cloud the Series ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ